เชียงไฮ้สบายดีนะเจ้า นี่นะคะจะมีดอกเบญจมาศปิงปองนะคะ มาแอลเจียงไฮ้
เหมือนดอก
เยอะๆกันนะเจ้า เจียงไฮ้บ่มีโควิดหนา
เหมือนดอกดาวเรืองเลยเนาะลูกเนาะ
แต่การอย่า ตึก
เหมือนดอกดาวเรืองเนาะแต่ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่มัน ไม่ใช่ดอกดาวเรืองมันเป็นเบญจมาศปิงปอง
อ๋อเป็นเบญจมาศปิงปองนะคะ
สวยมากๆเลยตอนนั้นน้อง Aya ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ถ่ายไหมถ่ายไหม
Aya เลยมาถ่าย
อ๋อ จะส่งรูปไปให้ยายหน่อยเนาะ ไปค่ะ ไปต่อ
น่ารักมาก
น้อง Aya ถ่ายรูปกับน้องไหม
ไม่อยากถ่ายรูปกับน้องน่าสงสารน้องดูน้องดิน้องแบบกลัวคน อันนี้สวยมาก
อันนี้ราคานี่ดอกอะไร นี่ดอกอะไรคะเนี่ย
ดอก เบญจมาศปิงปอง
ใช่ไหม
สวยมากๆเลย มา
ไปเลยค่ะ
ก็จะมีคนวิ่งค่ะคนปั่น
เป็นหุ่นใช่ไหม ดอกอะไรคะเนี่ย
ดอกบราซิคัม ค่ะดอกบราซิคัม มาเอาหัวออกก่อนนะ แป๊บนึงนะคะน้อยย่ามาน้อยย่าไม่ได้ถ่ายรูปเลย
วันนี้มาถ่ายรูปใช่ไหมคะเนี่ย
วันนี้มาถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะ
<laughs> นี่ดอกอะไรครับอ้วน
ดอกอะไรไม่รู้ หนูก็ไม่รู้นะคะหนูลืมค่ะ
ดอกอะไรนะคะ
โคเนียช้อนดอกใหญ่
บิโกเนียท้อ ช้อนดอกใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สวยมาก ไปดอกลิลลี่
ไปไหนนะคะ
ไปหาดอกลิลลี่
ดอกลิลลี่นะคะ
ครับผมจะขออนุญาตแนะนำคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงรายและท่านแขกผู้เกียรติที่ได้กรุณามาร่วมรับชมการแสดงของน้องๆและมาร่วม
ลิลลี่นะคะ ดอกลิลลี่ ลิลลี่ เหมือนชื่อ
อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในงาน
คนใน YouTube เลย
ลิลลี่สวยนะคะ
เชียงรายดอกไม้งาม ครั้งที่ 17 ในครั้งนี้
นี่เชียงรายดอกไม้งามครั้งที่
ท่านแรกครับ
17
ผู้ริเริ่มนโยบายในเรื่องของการจัด
เราไปต่อกันนะคะเราไปต่อที่
ท่านมาวินมาให้กำลังใจกับพวกเราชาวเทศบาลนครเชียงรายทุกปีเลยนะครับ
ดอกทิวลิป ดอกมาร์กาเร็ตนะคะ
อันนี้ดอกอะไรนะคะ
ดอกมาร์กาเร็ต
ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา
มาการเร็ต
ใช่ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลนครเชียงราย
สีอะไรคะเนี่ย
สีม่วง
ท่านประชวนเอี่ยมเพชรครับ ท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้งสามท่านครับท่านรองอิสระใจได้ครับ ท่านรอง ขออภัยนะท่านรองนครเชียงรายซึ่งเป็นผลมาจากนโยบายทางการศึกษาการจัดการศึกษาของทางเทศบาลนครเชียงรายโดยการที่มีคุณภาพ
ป่ะเราไปที่
ถึงแล้วยังคะ
อย่างยั่งยืน นะครับในวันนี้โรงเรียนเทศบาลนครเชียงราย
ทุ่งดอกทิวลิปสีอะไรเอ่ย
ได้มา ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมนะครับที่จะ
หอมจริงหอม หอมจนเวียนหัวแล้ว
ได้มาต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวที่มา
เอามาเร็ว
สีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะดอกทิวลิป
ด้วยนะครับในช่วงนี้พร้อมแล้วนะครับผมขออนุญาตมอบเวทีแห่งนี้
ดอกทิวลิปสวยมากๆ นี่ก็จะมีเจ้าหญิง
ให้กับน้องๆจากโรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงรายนะครับและการแสดงในช่วงต้น
ไม่ให้ดูผลงานเลยไง อะไร
สำหรับวันนี้น้องเอย่าขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจียงไฮ้นะเจ้าสบายดีอย่าลืมมาแอลเจียงไฮ้กันเยอะๆนะเจ้า เนี่ยมีดนตรีตลอดทั้งงานนะเจ้า มีถึง1 มกราคม แล้วก็เจียงไฮ้สบายดีนะเจ้ามาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้น้องเอย่าขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าจะมาแอลเจียงไฮ้กันเยอะๆนะ งานเจียงไฮ้ดอกไม้งาม สวยขนาดมีดนตรีฟังตลอดทั้งงานเลยนะเจ้า มีถึงเช้ากว่านุ่นนะคะเช้ากว่า บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า เจียงไฮ้สบายดีนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะเจ้า กดแชร์ตัวในช่อง Aya and Arty Channel นะเจ้า บ๊ายบาย